สวัสดีจ้า มื้อนี้ได้ตำซั่วแซลมอนดองซีอิ๊ว เฮาก็เอาแซลมอนน่ะ มาดองซีอิ๊วไว้ มันก็กินได้โดนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ตำซั่วแซลมอนดองซีอิ๊วนี่ล่ะ ทำได้ทุกอย่างกับแซลมอน คำใหญ่ๆ เลยจ้ะ เดี๋ยว ก็สิมีเสียงดังแหน่จักหน่อย มื้อนี้พนักงานเฮ็ดงาน แล้วก็กิน ได้อีกฟีล ก็เป็นหยังจั่งสิเอามาตำซั่ว คันเฮาสิกินกับข้าว มันก็เป็นคนลาวเนาะ แต่สิให้ไปกินกับข้าวก็บ่ค่อยเป็นปานใด ซุสอิหยังข้าวเกาหลีแหม ก็เลยเอามาดัดแปลงแบบ เฮาก็กินแบบกับอาหารอีสานเฮานี่ล่ะ แซ่บเด้อล่ะ เป็นคนมักกินแซลมอนอยู่แล้ว บัดนี้ไปซื้อ ในเมื่อเราจะซื้อเป็นแพ็ค แพ็คละ 300 399 เทียบไปแล้วสองแพ็คก็ 700 800 กว่าบาท แล้วบัดนี้เฮามาเทียบเบิ่งกับชิ้นหนึ่งที่มันเป็นเคิ่งโต 900 กว่าบาทพี่น้อง ความคุ้ม ฮู้อยู่ว่ามันก็แพงล่ะ ผู้ใดที่กำลังบ่ถึงก็อาจสิซื้อบ่ได้ แต่ว่าถ้ามัน เราต้องกินอยู่แล้ว เราจะซื้อ แล้วก็เทียบ อันนี้เว้าถึงคนที่มีกำลังซื้อเด้อจ้ะ อย่าด่ามาเด้อ แล้วมันก็คุ้มกว่ากัน คันที่ซื้อเป็นแพ็คน่ะ ประมาณห้าแพ็ค หกแพ็ค มันจั่งสิได้ส่ำชิ้นใหญ่ๆ เนี่ย พอเฮาได้ชิ้นใหญ่มาแล้ว เฮาก็เอามาเฮ็ดหลายๆ อย่าง เฮ็ดแบบแช่เกลือน้ำตาลไว้ หั่น หั่นแล้วก็แช่เกลือน้ำตาล มันก็กินได้อีก 4-5 มื้อ แต่ดองซีอิ๊วนี่สิได้หลายมื้อกว่า บ่ฮู้ว่าเสียงเพลงมันสิเข้าบ่ มื้อนี้ใส่ไมค์ให้มันตัดเสียง มันสิดูดเสียงกว่าเก่าบ่เนี่ย จั่งใดก็กินบ่ถนัดส่ำมือดอก ช้อนก็ได้ เลยบ่ใส่ แซ่บได้อีกฟีลหนึ่งเด้อพี่น้อง มันก็สิฮ้อนๆ หน้าหนาวจั่งใดนี่ สิปีใหม่แล้ว เบิ่งสภาพเหงื่อออก มันสิหนาวบ่พี่น้อง เหงื่อไหล ง่าย มื้อนี้ก็สิลมๆ แหน่จักหน่อย ท่าใดล่ะ กินได้เบิดทุกอย่าง จักสิห่อ จักสิหมก จักสิซั่ว <laughs> ความมั่ว ถ่ายรูปก่อน ไว้ใส่หน้าปกเนาะ แซ่บอยู่เด้อ โอ้ ไปละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้เจ๊หมวย เจ๊พรวลัย พรวลัยพาเลาะ บ๊ายบาย